กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านวิชายุทธ ผู้เป็นพ่อเห็นเช่นนั้น จึงได้ทำการสนับสนุนลูก อย่างสุดกำลัง โดยการพาลูกชายขึ้นเขา ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของจอมดาบ และก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดการไว้ ด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิด ทำให้ฝึกอะไร ก็ก้าวหน้าแซงคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว ตลอดช่วงเวลาที่ฝึกในสำนัก ชายหนุ่มได้สนิทสนมกับศิษย์น้องอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าสำนัก ที่ทั้งใจดีและมีเมตตา และอีกคนเป็นศิษย์ผู้น้อง ที่เชื่องช้า ใส่ซื่อ และไม่มีพรสวรรค์อันใด พวกเขาทั้งสามฝึกวิชาด้วยกัน จนเวลาได้ล่วงเลยไปกว่าสิบปี บัดนี้ชายหนุ่มได้กลายเป็นศิษย์พี่ใหญ่ ส่วนศิษย์น้องหญิง ผู้ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าสำนัก ก็ได้กลายเป็นสาวสวยงามสะพรั่ง ในขณะที่ศิษย์ผู้น้อง ก็ยังคงเป็นที่โหล่ในสำนักเช่นเดิม วันหนึ่งเจ้าสำนักได้ประกาศ ให้ชายหนุ่มผู้ซึ่งเป็นศิษย์พี่ใหญ่ ที่สำเร็จวิชาจากสำนักแล้ว สามารถออกจากสำนักไปท่องยุทธภพได้ดั่งใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ศิษย์พี่ใหญ่ จึงสารภาพรักกับศิษย์น้องหญิงในทันที และต้องการจะสู่ขอเธอเพื่อพาเธอไปด้วย เจ้าสำนักได้ฟังก็ดีใจมาก แต่กลับยื่นข้อเสนอไปว่า หากเจ้าอยากจะแต่งงานกับลูกสาวของข้า เจ้าต้องเป็นเจ้ายุทธภพให้ได้เสียก่อน ว่าแล้วเจ้าสำนักก็เดินออกมาแล้วประกาศบอกกับทุกคนในสำนักว่า หากใครก็ตามสามารถเป็นเจ้ายุทธภพได้ คนผู้นั้นจะได้ขึ้นเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป และจะได้แต่งงานกับลูกสาวของข้าด้วย ศิษย์พี่ใหญ่ได้ฟังเช่นนั้นก็หัวเราะชอบใจอย่างมาก เพราะตอนนี้ฝีมือของเขานั้น เก่งกาจกว่าใคร แล้วแถมยังเป็นคนเดียวที่สำเร็จวิชาจากสำนักอีกด้วย ดังนั้นไม่ว่าอย่างไร ศิษย์น้องหญิงก็ต้องแต่งงานกับเขาอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงได้ออกท่องยุทธภพ อย่างมีความสุข เขาเอาแต่สนุก และเสพสุขในทุกวัน เอาแต่นอนรอวัน ที่ยุทธภพจะเปิดประลองยุทธขึ้นสักที และแล้วในค่ำคืนหนึ่งที่ชายหนุ่มกำลังเมาไม้ได้ที่ ศิษย์น้องเล็กที่ไร้ซึ่งพรสวรรค์ก็ได้มาหาในยามวิกาล ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก เจ้าออกจากสำนักมาได้อย่างไร ศิษย์ผู้น้องกล่าวว่า ข้าสำเร็จยุทธแล้วเหมือนกันศิษย์พี่ และที่ข้ามาวันนี้ เพราะข้ามีเรื่องอยากจะบอกกับท่าน อันตัวข้านั้นก็ชอบศิษย์น้องหญิงอยู่เช่นกัน ดังนั้น เมื่อการประลองเริ่มขึ้น เราสองคน อาจจะต้องต่อสู้กัน ศิษย์พี่ได้ฟังเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะใส่ในทันที ชายผู้ที่ทำอะไรก็เป็นที่โหล่ มีดีก็แค่ความพยายามเท่านั้น จะไปชนะใครเขาได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มก็ปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยไม่สนใจที่จะฝึกวรยุทธ์เพิ่มเติมเลย จนกระทั่งวันประลองใกล้จะมาถึง ได้มีข่าวลือถึงจอมยุทธผู้หนึ่ง ที่สำเร็จวิชาใหม่ และเก่งกาจกว่าใคร ศิษย์พี่ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความสนใจ จึงได้ลองไปดูให้เห็นกับตา แล้วเขาก็พบว่า ยอดจอมยุทธผู้นั้น ก็คือศิษย์ผู้น้องของเขานั่นเอง ศิษย์ผู้น้องของเขา ได้สำเร็จวรยุทธ์ใหม่แล้ว ทำให้เขาเก่งกาจไม่เป็นสองรองใครแล้วเช่นกัน ในขณะที่ชายหนุ่ม ผู้ซึ่งเอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆยังคงมีเพียงแค่วรยุทธ์จากสำนัก ติดตัวมาก็เท่านั้น ด้วยความร้อนใจ เขาจึงรีบฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก และเชื่อมั่นว่า ด้วยพรสวรรค์ของเขา จะต้องชนะศิษย์น้องได้ ทันวันประลองอย่างแน่นอน แต่ทว่าเมื่อวันประลองมาถึง และทั้งสองได้ต่อสู้กัน ชายหนุ่มผู้ซึ่งเป็นศิษย์พี่ใหญ่ ก็แพ้ศิษย์ผู้น้อง ไปอย่างฉิวเฉียด นั่นจึงทำให้ศิษย์ผู้น้อง ได้แต่งงานกับศิษย์น้องหญิง และครองรักกันชั่วนิจนิรันดร์ นับตั้งแต่นั้น ชายหนุ่มผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่ ก็คิดได้ แม้เราจะมีข้อได้เปรียบบางอย่างที่มากกว่าใคร แต่หากประมาทมากจนเกินไป เราก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน และตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่ประมาทอีกเลย